วันนี้พี่จุนก็วาดรูปปลาคาร์ฟพญานาคแล้วก็องค์พระพิฆเนศนะครับ มาให้น้องๆได้ชมกันเนาะ นี่พี่จุนก็วาดเอาไว้จนจะเสร็จแล้วแหละ ก็เอามาตกแต่งให้น้องๆชมกันนะครับ เห็นไหมมีปลาคาร์ฟด้วยนะ มีองค์พระพิฆเนศแล้วก็มีพญานาคด้วยนะ นี่ ซึ่งน้องๆคนไหนเนาะชอบดูภาพวาดเนาะ ก็สามารถเข้ามาดูในช่อง YouTube ของพี่จุนได้นะครับ น้องๆที่สนใจการวาดรูปวาดภาพวาดการ์ตูนพี่จุนก็ทำคลิปสอนวาดไปหมดแล้วนะ สอนวาดพญานาคสอนวาด ลายไทยสอนวาดลายสักสอนวาดการ์ตูนนะครับเข้าไปค้นหาใน playlist ของพี่จุนได้นะครับในช่องของพี่จุนนะครับสอนวาดเป็นขั้นเป็นตอนสอนวาดแบบช้าๆนะครับ นี่ก็มีเป็นร้อยเป็นพันคลิปแล้วเนาะ น้องๆก็สามารถเข้าไปค้นหาใน playlist ของพี่จุนได้มีทั้งแบบสอนวาดแบบง่ายๆสอนวาด ยากขึ้นมาหน่อยก็มีนะซึ่งน้องๆนะครับที่เพิ่งกดติดตามพี่จุนนะอาจจะไม่รู้เนาะเรื่องนี้นะนี่องค์พระพิฆเนศพี่จุนก็ใส่ลูกกระตานะครับเบิกเนตรให้องค์พระพิฆเนศนะครับก็วาดใกล้เสร็จแล้วแหละ แต่เอามาให้น้องๆชมกันเพื่อ น้องๆคนไหนชอบดูการวาดรูปเนาะชอบดูการวาดภาพหรือว่าสนใจนะครับในการเรื่องการวาดรูปวาดภาพวาดการ์ตูนลายสักลายไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเข้ามาค้นหาใน playlist ในช่อง YouTube ของพี่จุนกันได้นะครับนี่ ซึ่งพี่จุนนะครับก็ได้แยกออกมาเป็นหมวดหมู่เอาไว้แล้ว นะครับลายไทยลายสักเนาะการ์ตูนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของพี่จุนด้วยนะครับ นี่ อันนี้เราก็ขีดตรงลูกตาเนาะก็จะเป็นตกแต่งนะครับตกแต่งเส้นให้คมชัดขึ้นให้หนาขึ้นนะครับให้มีความคมนะครับนี่ปลาเหมือนกันตรงไหนที่ยังไม่ครบองค์ประกอบเนาะก็ใส่เส้นเข้าไปนะครับใส่เส้นลวดลายตรงคีบเนาะ อันนี้ก็นะครับเป็นรูปแบบของปลาคาร์ฟเนาะพี่จุนก็เพิ่งวาดไปเนาะคลิปที่แล้วเนาะมาคลิปนี้ก็วาดให้น้องๆชมกันเนาะอีกนะครับนี่เป็นการตกแต่งเนาะ ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งแต่ต้นเพราะกลัวว่ามันจะใช้เวลานานนะครับสำหรับคลิปในลักษณะแบบนี้ก็จะมีเนาะเป็นการวาดแบบส่วนตัวของพี่จุนเนาะวาดเก็บเอาไว้นะครับอันนี้ก็ตกแต่งให้น้องๆได้ชมกันเนาะว่ามีลักษณะยังไงเนี่ยใส่คีบใส่อะไรเข้าไปนะครับใส่รายละเอียดนะครับ นี่ตรงส่วนที่น้องๆคนไหนที่ชอบดูนะครับการวาดรูปไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปแบบ ลายไทยลายสักเนาะการ์ตูนเนาะพี่จุนก็ทำออกมานะเป็นพันคลิปแล้วเนาะ นี่เห็นไหมพญานาคเราก็ใส่เขี้ยวเล็กๆเข้าไปใส่ฟันนะครับใส่ฟันเล็กๆเข้าไปเนาะเป็นการตกแต่งให้สวยงามขึ้นตรงลูกตาด้วยเนาะ ภาพพวกนี้นะครับพวกลายไทยลายสักหรือว่าอะไรเงี้ยจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งน้องๆเนี่ยถ้ามีเวลาว่างนะครับก็สามารถเพิ่มเติมได้ตกแต่งอะไรตามจินตนาการของเราหรือว่าที่เราเคยเห็นนะครับสามารถเพิ่มเติมได้เปลี่ยนแปลงได้นะครับ นี่ของพี่จุนก็จะวาดไปเรื่อยๆเนาะตรงไหนที่มันสมควรที่จะตกแต่งเสริมเพิ่มเติมนะเราก็ใส่เข้าไปนะครับนี่อันนี้หงอนด้านบนก็ใส่ให้ยาวขึ้นนะครับนี่เห็นไหมจะได้สวยขึ้นแต่เราก็ต้องดูด้วยนะว่ามันเยอะไปหรือเปล่าใส่มากไปไหมดูรกลุงลังหรือว่าจัดวางไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้สายตาดูเอานะครับ นี่พี่จุนก็จะซ้อนเส้นอีกนะครับเพื่อให้มันเกิดความสวยงามขึ้นมานี่ เห็นไหม นี่ให้ยอดปลายแหลมๆเนาะจะได้ดูสวยใช่ไหม นี่ถ้าสมมุติว่า น้องๆนะครับว่าฝึกวาดบ่อยๆนะก็จะสามารถตกแต่งได้เนาะพวกรายละเอียดพวกนี้เนาะและยิ่งมีเวลาว่างมากนะสามารถประดิษฐ์ประดอยได้ทั้งวันนะครับ <laughs> จริงปะนี่เพราะเรามีเวลาเยอะใช่ไหมครับเราก็สามารถทำให้รูปที่เราวาดเนี่ยจากพื้นๆเนี่ยนะครับจากรูปแบบแบบพื้นๆเนี่ยสามารถดูงดงามขึ้นได้นะครับในการตกด้วยการตกแต่งนะครับเห็นไหม นี่ก็ตรงไหน อย่างเกล็ดพญานาคเนี่ยพี่จุนก็ใส่เข้าไปนะครับเกล็ดปลาคาร์ฟอะไรเงี้ยนะครับ นี่อันนี้ก็ใส่ตรงช่วง ทำลายนะครับลายของ ลายญี่ปุ่นซึ่งพี่จุนสอนเอาไว้แล้วนะสอนอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนแล้วนะน้องๆสามารถ เข้าไปค้นหาใน playlist ได้เนาะในลายสักนะครับสอนลายสักเกี่ยวกับพวกลายสักนะครับพี่จุนก็แยกเป็นหมวดหมู่แล้วนี่ถ้าน้องอันเนี้ยถ้าน้องๆวาดบ่อยๆเนี่ยน้องๆจะจำรูปแบบได้นะครับแล้วก็จะวาดได้เร็วด้วยนะครับนี่เพราะว่าเราวาดฝึกวาดบ่อยไงครับมือเราก็จะจำ นะครับเราก็จะจำอยู่ในความคิดของเรานะครับนี่เป็นการตกแต่งเพิ่มเติมนะเห็นตรงไหนที่มันใส่อะไรได้เนี่ยรายละเอียดเนี่ยก็ใส่เข้าไปนะครับจะได้สวยๆนะครับ ให้ออกมาได้ ผู้ที่เขาพบเห็นเนี่ยเขาจะได้แบบชื่นชมนะครับ เวลาตกแต่งนะครับน้องๆอย่าตกแต่งให้มันดูรกรุงรังนะครับ จัดวางให้เข้าให้ดูเข้าที่เข้าทางแล้วก็ดูแบบว่าสบายตาหน่อยเนาะเพราะว่าถ้าใส่รายละเอียดเยอะมากไปเนี่ย อาจจะทำให้มันดูแบบ ไม่ได้งามอย่างที่คิดนะ เราก็ต้อง นะครับ ใส่เข้าไปแบบพอสมควรแต่ไม่มากจนเกินไป แล้วก็จัดวางให้ดีเนาะรายละเอียดอย่างพี่จุนเนี้ยลายน้ำเนี่ยเห็นไหมพี่จุนก็ต้องดูก่อนว่าเอ๊ะจะใส่แค่ไหนอะไรเนี่ยถ้าใส่เยอะไปมันก็นะครับ มันจะดูแบบ เนาะดูมั่วไปใช่ไหมครับ แต่ลายไทยตรงส่วนของลายไทยเนี่ยตรงส่วนของรายละเอียดก็ต้องใส่ให้ดูพิถีพิถันให้พิถีพิถันหน่อยนะครับ